วันนี้ต้องขอบคุณคนไข้นะคะ คุณราฟาเอลนะคะ เป็นคนไข้ประจำของหมอเองนะคะ แล้วก็ เราดูแลรักษากันมาต่อเนื่องนะคะ ในเรื่องของการร้อยไหม ฉีดฟิลเลอร์ แล้วก็ฉีดโบท๊อกซ์นะคะ คุณราฟาเอลให้การเขาเรียกว่าให้ความไว้วางใจกับอทิตาคลินิกเป็นเวลายาวนาน สิบ ปีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็คุณราฟาเอลเองเนี่ยก็รักษาทั้งที่ประเทศไทย แล้วก็รักษาด้าน aesthetic กับคุณหมอที่ประเทศสเปนด้วย
เอ่อตั้งแต่ผมรู้จักเขายังไม่อยากเปลี่ยนหมอเพราะว่าสำหรับผมเขาเป็นดีที่สุดที่สเปนด้วยเพราะว่าผมรู้จักหมอที่นู่นเยอะๆแต่ไม่มีใครเหมือนหมอนุ่นสำหรับผมดีที่สุด
ดีใจมากนะคะ แล้วก็ภูมิใจมากที่คุณราฟาเอลมั่นใจ แล้วก็หมอเองก็ดีใจที่ได้ให้การรักษาที่ดีที่สุดกับคนไข้ แล้วก็คนไข้ประทับใจให้ความมั่นใจหมอในประเทศไทยนะคะ เราไม่เป็นสองรองใคร วันนี้ก็ฝากรีวิวสวยๆของอทิตาคลินิกค่ะ บ๊ายบายค่ะ